ซี แซด News สถานีข่าวของคนท้องถิ่น
สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยกับผมบกสุริยาทีวีดาวเทียม สี่สาม CSAT visions ข่าวไทยไร้ออนไลน์นำสมัย ซึ่งมีประเด็นข่าวต่างๆ มาให้รับชม เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวพร้อมๆ กันเลยครับ
ระยอง กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน มอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ เชิดชูเกียรติให้แก่ผู้ที่ประกอบคุณประโยชน์ต่อกิจการของอาสารักษาดินแดนและประเทศไทย เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดระยอง ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองระยอง นายชนะเอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ในฐานะผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดระยอง เป็นประธานอัญเชิญเครื่องหมาย รักษาดินแดนยิ่งชีพ ไว้ที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีนายชาญชัยศิริพร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยอง และนายพิษนันทพูลพิพัฒน์ พัฒนาการจังหวัดระยอง เข้ารับเครื่องหมาย รักษาดินแดนยิ่งชีพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ทั้งนี้กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน ได้จัดสร้างเครื่องหมาย รักษาดินแดนยิ่งชีพขึ้น เป็นเครื่องหมายที่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน อัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อ พปร ประดิษฐานบนเครื่องหมาย และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องหมายแก่ผู้บัญชาการ กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน เพื่อมอบให้กับผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน และผู้ประกอบคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดน และประเทศไทยโดยส่วนรวม สำหรับเป็นเครื่องเตือนใจให้ตระหนักถึงภารกิจหน้าที่ในการรักษาดินแดนไว้ยิ่งชีพ กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดระยอง จึงได้จัดพิธีมอบเครื่องหมาย รักษาดินแดนยิ่งชีพขึ้น เพื่อเป็นการยกย่องและเชิดชูเกียรติ แก่ผู้ประกอบคุณประโยชน์ ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนและประเทศชาติดังกล่าว ชลบุรี มีแล้วแบ่งปัน กองเรือยุทธการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคใส่ตู้ปันสุขช่วยเหลือประชาชน เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเรือเอกสุทธินันท์สมานรักษ์ ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ พร้อมด้วยคุณสุนันท์สมานรักษ์ ประธานชมรมภริยากองเรือยุทธการ คณะผู้บังคับบัญชา เดินทางมามอบเครื่องอุปโภคบริโภค ใส่ตู้ปันสุข ในกิจกรรม มีแล้วแบ่งปัน ให้กับนายกิติพงศ์กิติคุณ ในอำเภอสัตหีบ เพื่อส่งให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ณ หน้าที่ว่าการอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จากวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง กองเรือยุทธการอยู่ในอำเภอสัตหีบ ซึ่งมีประชาชนชาวสัตหีบเดือดร้อน เป็นจำนวนมาก ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อประชาชนในการดำรงชีวิต ดังนั้น กองเรือยุทธการชมรมภริยากองเรือยุทธการ จึงได้ร่วมกับอำเภอสัตหีบ โดยได้นำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ มีแล้วแบ่งปัน มาปฏิบัติ และได้มอบตู้ใส่ของอุปโภคบริโภค เพื่อเป็นสื่อกลางสำหรับให้ประชาชนที่มีกำลังได้ส่งผ่านสิ่งของที่จำเป็น ให้กับผู้ที่ยังขาดแคลน ให้สามารถรับความช่วยเหลือตลอดเวลา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมแก้ปัญหาของประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ผ่านกิจกรรมที่ส่งเสริมให้คนไทย ได้มีโอกาสช่วยกันดูแล แสดงความเอื้ออาทรต่อกัน ทั้งนี้จะดำเนินการแบ่งปันอย่างต่อเนื่อง จนกว่าวิกฤตนี้จะคลี่คลาย เพื่อที่จะก้าวผ่านสถานการณ์อันยากลำบากนี้ไปด้วยกัน ตำรวจทางหลวงระยองแจกฟ้าทลายโจร พร้อมเปิดโครงการเปลี่ยนไฟท้ายจักรยานยนต์ให้ประชาชนฟรี เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สถานีตำรวจทางหลวง สาม กองกำกับการ สาม ระยอง ริมถนนสุขุมวิท ตำบลแกลง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง พันตำรวจโทสราวุธทองใหญ่ สวสทรสาม กกสาม บกทลระยอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง ได้นำพันต้นฟ้าทลายโจร แจกจ่ายให้กับชาวบ้าน และผู้ที่ต้องการนำไปปลูก เพื่อไว้รักษาโรคภัยไข้เจ็บ โดยมีประชาชนมารับแจกต้นฟ้าทลายโจรจำนวนมาก โดยบอกว่าต้องการหาไปปลูกเพื่อใช้เป็นยา ตามที่มีการรับรองว่าสามารถต้านโควิด สิบเก้า ได้ พันตำรวจโทสราวุธกล่าวว่า สำหรับโครงการแจกต้นฟ้าทลายโจร มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ทุกครัวเรือน ปลูกต้นฟ้าทลายโจร เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ในทางยา และในทางรักษาโรคต่างๆ โดยจะมีการเพาะต้นกล้าไว้แจก โดยผู้สนใจสามารถติดต่อขอรับต้นกล้าได้ที่ สถานีตำรวจทางหลวง สาม กองกำกับการ สาม ระยอง ในวันและเวลาราชการ นอกจากนี้ตำรวจทางหลวงระยองยังมีโครงการเปลี่ยนไฟท้ายรถจักรยานยนต์ฟรีเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนหากท่านใดต้องการเปลี่ยนไฟท้ายรถจักรยานยนต์สามารถนำรถเข้าติดต่อขอเปลี่ยนไฟท้ายได้ที่สถานีตำรวจทางหลวงสามกองกำกับการทางหลวงสามทางหลวงสวนสนในวันและเวลาราชการโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายฟรีทั้งหลอดไฟและเปลี่ยนให้ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเหลือผู้ใช้รถจักรยานยนต์และยังช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้อีกด้วย ระยองฝนตกถล่มหลายวันทำน้ำในคลองทับมาไหลเอ่อเข้าท่วมถนนสายหนองมหาดอำเภอเมืองระยองระดับน้ำสูงเกือบสามสิบเซนติเมตรชาวบ้านในพื้นที่นั่งลุ้นผวาน้ำไหลเข้าท่วมบ้านหลังเคยถูกน้ำท่วมเป็นประจำในฤดูน้ำหลาก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายอัธยา นวลอุทัย หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระยองและนายสุเทพ ณัฐีเจริญสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทับมาพร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบถนนสายหนองมหาดหมู่สามและหมู่ห้าตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองหลังฝนตกถล่มหลายวันติดต่อกันทำให้ถูกน้ำท่วมระดับน้ำสูงเกือบสามสิบเซนติเมตรระยะทางหนึ่งกิโลเมตรเบื้องต้นเทศบาลตำบลทับมาได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลทับมาอำนวยความสะดวกประชาชนที่สัญจรไปมาบนถนนสายดังกล่าวพร้อมสำรวจบ้านเรือนประชาชนที่อาจจะประสบปัญหาน้ำท่วมนายสุเทพ ณัฐีเจริญสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทับมากล่าวว่าถนนสายดังกล่าวเป็นจุดที่ถูกน้ำท่วมเป็นประจำในฤดูน้ำหลากโดยน้ำไหลเอ่อมาจากคลองทับมาหลังฝนตกหนักตลอดสามวันที่ผ่านมาทั้งนี้นายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมาได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ออกสำรวจบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมซ้ำซากโดยเฉพาะบ้านเรือนประชาชนที่มีผู้สูงอายุและผู้พิการอาศัยอยู่เตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลืออพยพและนำกระสอบทรายเตรียมสำรองไว้ให้โดยประชาชนสามารถติดต่อขอรับได้ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านหนองมหาดนายอัธยานวลอุทัยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระยองกล่าวว่าฝนได้ตกหนักสะสมมาหลายวันทำให้อุ้มน้ำไว้มากและไหลเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มที่เคยท่วมทุกครั้งทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆก็เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายให้ไหลออกโดยเร็วที่สุดคาดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆหากไม่มีฝนถล่มหนักซ้ำลงมาอีก ด้านนางสะอิ่งเจนจบอายุ ห้าสิบห้า ปีอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสองทับสอง บ้านหนองมหาดกล่าวว่า บ้านอยู่ติดริมถนนสายที่ถูกน้ำเอ่อเข้าท่วมดังกล่าว ต้องนั่งมองลุ้นว่าจะไหลเข้าท่วมบ้านของตนหรือไม่ อย่างไรก็ตามหากฝนยังตกหนักอยู่แบบนี้ คาดว่าคงจะไม่รอด ส่วนชาวบ้านที่อยู่ละแวกริมชายคลองทับมา ที่เคยถูกน้ำท่วมทำรถเสียหายมาแล้ว ต่างก็เริ่มทยอยนำรถออกไปจอดไว้ที่อื่นกันแล้ว ขณะที่บางรายก็ได้มีการนำกระสอบทราย มาวางกั้นบริเวณหน้าบ้าน และประตูบ้านเอาไว้ เนื่องจากกลัวจะถูกน้ำไหลเข้าท่วมบ้านทำข้าวของเสียหายอีก หลังจากที่เคยประสบเหตุน้ำท่วมมาแล้วหลายครั้ง
ทีวีดาวเทียม CSAT visions ข่าวไทยไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนำสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน